อัปเดตภาพถ่ายดาวเทียม ภาพเรดาร์ เส้นทางพายุบัวลอย และพื้นที่เสี่ยงภัย เช้าวันนี้ ยี่สิบเก้า กันยายน หกสิบแปด พายุบัวลอยได้เคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเมืองกวางบิ่น ประเทศเวียดนามตอนบน และได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนกำลังแรงแล้ว และเมื่อเวลา ศูนย์สี่จุดศูนย์ศูนย์ น มีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร ทางทิศตะวันออกของแขวงเชียงขวาง ประเทศลาว มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อย ด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และจะเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณประเทศลาวตอนบน หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับ จากอิทธิพลของพายุบัวลอย ส่งผลให้ในช่วงวันนี้ ยี่สิบเก้า กันยายน หกสิบแปด ถึงพรุ่งนี้ สามสิบ กันยายน หกสิบแปด ร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรง ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักมากบางแห่งในภาคเหนือ ภาคอีสาน ตามแนวขอบและใกล้เส้นทางเดินของพายุ รวมถึงด้านรับมรสุมในภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ลุ่ม และพื้นที่น้ำท่วมขังไปอีก หนึ่งถึงสาม วัน และคลื่นลมมีกำลังแรงขึ้น ชาวเรือ ชาวประมง ต้องเฝ้าระวังในระยะนี้ ข้อมูลนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามข้อมูลนำเข้าใหม่ และตรวจสอบข้อมูลจากการตรวจวัดเพิ่มเติม